โอเคกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมไดมอนด์นะครับผมครับผมในวันนี้นะครับผมได้ไปเจอเว็บโกโกวาโซนนะครับก็คือเว็บเปิดใหม่นะครับที่เขาแบบผมเห็นใน TikTok ตืมเลยนะก็คือเขาแบบ สุ่มแล้วเขาแจกไอดีนะครับก็นี่เลยนะครับลิงก์นะครับก็ไม่ใช่ลิงก์ดิหน้าเพจนะครับก็นี่เลยนะครับก็เป็นเพจเปิดใหม่เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับ โอเคนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะครับเลยนะครับกดมาที่สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็กรอกตามที่เขาให้กรอกเลยนะครับหลังจากที่กรอกเสร็จนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินก่อนเลยนะครับกดมาที่เติมเครดิตนะครับก็เติมกดที่ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปครับผมแล้วก็วิธีการเติมนะครับก็ดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครเติมไม่เป็นนะครับสำหรับใครที่เติมเป็นนะครับก็คัดลอกอั่งเปาแล้วก็วางตรงนี้แล้วกดที่เติมเลยนะครับแล้วก็เติมเครดิตให้ทันทีนะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้ผมเติมมา100เครดิตนะครับก็จะมาสุ่มไม่มีเกลือนะครับก็สุ่มไม่มีเกลือ ก็จะเป็นสุ่ม ID ปืนอัพเวลดีกว่านะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับ โอเคนะครับผมนะสุ่มแต่ละครั้งใช้ละ99เครดิตนะครับผมไปครับผม จะได้อะไร ปึ๊บ AP สกาสวยผมได้เป็นสกาปากฉลามมานะครับสกาปากฉลามหรือสกาฉลามนะครับก็นี่เลยนะครับก็กดมาที่ข้อความนะครับ นี่เลยนะครับ ID นะครับก็ตามนี้เลยนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ได้ ID นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับและก็ใครที่อยากได้ ID นะครับก็กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยลืมกดไลค์ลืมกดแชร์คลิปนี้นะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในเกมมันก่อนเลยนะครับว่ามันได้ ID แบบไหนนะครับในรูปแบบไหนประมาณนี้นะครับผมโอเคครับนี่ผมได้อยู่ใน ID สกาแล้วนะครับก็เป็นสกานี่เลยนะครับมีกล้ามทองด้วยนะครับโอเคนะก็เราพามาดูที่ชุดนะครับก็ชุดก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับคุ้มมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมดูด้วยละกันนะครับว่าใครได้นะครับผมนะก็ท่าทางนี่เลยนะก็ประมาณพวกชุดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะมีเสื้ออายุด้วยนะครับแล้วก็มีกางเกงเดดไลท์ด้วยนะครับ นี่นะครับ skin ปืนนะครับก็เป็น skin ปืนสกานี่เลยนะครับสกาเวล7นะครับ skin ปืนพวกนี้ก็ตามมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ได้นะครับก็ฝากเม้นด้วยละกันนะครับผม นี่เลยนะครับท่าทางนะครับ